ข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้า วันนี้อิสยาห์บทที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จงเป็นคนยามที่ป่าวประกาศความจริงนะครับ ในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะ ประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร มาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำกับที่นะครับ อ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทางนะครับ อ่านด้วยกันนะครับ อิสยาห์บทที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ คำพยากรณ์ถึงบาบิโลนนะนี่เป็นครั้งที่สองเนาะที่ พระเจ้าให้คำพยากรณ์นี้ผ่านทาง ผู้เผยชนะอิสยาห์นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ครุวาทนะก็คือ ข้อความสำคัญนั่นเอง เกี่ยวกับถิ่นทุรกันดารของทะเล เหมือนพายุหมุนที่พัดพุ่งไปในเนเก็บหันมาจากถิ่นทุรกันดารมาจากแผ่นดินที่น่ากลัว เขาบอกนิมิตที่หนักหน่วงแก่ข้าพเจ้าว่า คนทรยศก็ได้ทรยศ คนทำลายก็เข้าทำลาย เอลามเอ๋ยจงบกขึ้นไป มีเดีย เอ๋ย จงเข้าล้อม เสียงถอน ใจทั้งหมดของเธอเรา ได้ทำให้สิ้นสุดแล้ว เพราะฉะนั้นบั้นเอวของข้าพเจ้าจึงเต็มด้วยความทุกข์ ความเจ็บปวดเกาะกุมข้าพเจ้าไว้ เหมือนความเจ็บปวดของหญิงที่กำลังคลอดลูก ข้าพเจ้าหนักใจจนไม่อาจจะฟัง ข้าพเจ้าท้อใจจนไม่อาจมองดู ใจของข้าพเจ้าฟุ้งซ่านไป ความหวาดกลัวท่วมท้นข้าพเจ้าแสงโพลเพลซึ่งข้าพเจ้าหวังกลับทำให้ข้าพเจ้าสั่นกลัว เขาเตรียมการเลี้ยงไว้ เขาปูพื้น เขากิน เขาดื่ม เจ้านายทั้งหลายเอ๋ยจงลุกขึ้นชโลม โล่ไว้ด้วยน้ำมัน มีข้อความที่สำคัญมาถึง นะ อิสยาห์ได้พยากรณ์ถึง เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะ เราอ่านกันต่อนะครับ นะ พระองค์เจ้านายตรัสกับข้าพเจ้าดังนี้ว่าจงไปและตั้งยามไว้ให้เขาไปเป่าประกาศสิ่งที่เขาเห็น พี่น้องครับในช่วงเวลานั้นนะมีกินมีดื่มมีนู่นนั่นนี่นะ เอ่อ แต่ผู้เผยพระชนะนะรู้สึกเป็นห่วงหวาดกลัวแล้วก็ รู้สึกเป็นทุกข์มาก แต่ว่าผู้คนก็ยังเพิกเฉยแล้วก็ไม่สนใจเนาะและ พระเจ้าก็บอกว่าให้ตั้งยาม นะคือเหตุร้ายกำลังจะเกิดขึ้นภัยร้ายกำลังจะมานะ เจ้านาย ว่าจงไปและตั้งยามไว้ให้เป่าให้เขาเป่าไปเป่าประกาศสิ่งที่เขาเห็น ข้อที่เจ็ดนะครับเมื่อเขาเห็นคนขี่ม้าหรือพลม้าเป็นคู่คู่หรือคนขี่ลาคนขี่อูฐ ให้เขาฟังด้วยความตั้งใจด้วยความตั้งใจจริงๆแล้วผู้มองเห็นร้องว่าเจ้านายข้าพเจ้ายืนอยู่บนหอคอยอย่างต่อเนื่องตลอด เวลา กลางวัน และประจำอยู่ที่ตำแหน่งของข้าพเจ้าทุกๆค่ำคืน และนี่แน่มีคนขี่ม้า มา คือพลม้าเป็นคู่คู่และเขาตอบว่าบาบิโลนล่มแล้ว ล่มแล้วพวก รูปเคารพทั้งหมดแห่งพระของเขาแตกหักเป็นชิ้นๆลงบนดิน ก็ตั้งคนยามขึ้นมาแล้วก็เฝ้าดู แล้วคือนี่คือเป็นนิมิตเนาะที่พระเจ้าเปิดเผยให้ ให้อิสยาห์ได้เห็น แล้วก็ตั้งยามยามก็ไปเฝ้าดูวันแล้ววันเล่าแล้วก็วันหนึ่งก็เห็นว่าโอ้มี ม้า วิ่งมานะคนขี่ม้ามาคนขี่ รถรบมาอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ พระคำของพระเจ้าบอกว่านี่แหละคือบาบิโลนที่ล่มสลายแล้วเขาหนีกระเจิดกระเจิงแล้วก็แตกพ่ายเนาะ รูปเคารพทั้งหลายก็ ถูกทำให้หักเป็นชิ้นๆลงบนพื้นดินนะข้อที่สิบ ท่านผู้ถูกนวดและถูกปลุกเขาเรียกถูกฝักล่อน ของข้าเอ๋ยสิ่งที่ข้าได้ยินจากพระยาเวห์จอมทัพพระเจ้าแห่งอิสราเอลข้าก็บอกกับพวกท่าน อิสยาห์ได้บอกว่าสิ่งที่เห็นจากพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยให้เห็นก็ได้บอกกับ ชนชาติอิสราเอลที่ถูกฝัดล่อนนะ ถูกบดถูกนวดก็คือเมล็ดข้าวที่ถูกนวดแล้วก็เอาเปลือกออกนะเอาแกลบออกแล้วก็เหลือแต่เม็ดในเอ้ยคนเหล่านี้คือคนที่ถูกคัดกรองถูกคัดเลือกถูกคัดสรรมาเนี่ย นะนี่คือสิ่งที่ อิสยาห์ได้เห็น ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นว่าบาบิโลนจะล่มสลาย แล้วก็จะมีเหตุการณ์ที่แตกพ่ายก็คือรูปเคารพก็จะถูกทำลายนะครับนี่คือสิ่งที่ อิสยาห์ได้เห็นแล้วก็บันทึกแล้วก็บอกนะเดี๋ยวผมจะ มาให้พี่น้องในส่วนที่ผมประยุกต์ว่ามันคืออะไรนะครับข้อที่สิบเอ็ดเนาะ นี่ก็คำพยากรณ์ถึงเอโดมนะครับครุวาทเกี่ยวกับ ดูมาดูมาก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของเอโดมนั่นเองนะครับ มีคนหนึ่งร้องถามข้าพเจ้าจากเสอี เสอีคือภูเขาที่คนเอโดมเนี่ยอาศัยอยู่ว่าคนยามเอ๋ยดึกเท่าไหร่แล้วคนยามเอ๋ยดึกเท่าไหร่แล้ว คนยามตอบว่าเช้ามาถึงกลางคืนก็มาด้วยถ้าจะถามก็ถามเถิดจงกลับ มาอีกนะ นี่ก็ เอโดมนะพยากรณ์ถึงเอโดมที่จะถูกทำลายด้วยเช่นเดียวกัน หมายความว่า เมื่อ เมื่อบาบิโลนล่มนะเอโดมก็จะตามมาด้วยล่มสลายด้วยแล้วก็ข้อที่สิบสาม นะครับพยากรณ์ถึงอาระเบียครุวาทเกี่ยวกับอาระเบียโอกองคาราวานของคนเดดานเอ๋ยเจ้าจะพักอยู่ในป่าแห่งอาระเบียชาวแผ่นดินเทมาเอ๋ยจงเอาน้ำมาให้คนกระหายเอาขนมปังมาต้อนรับผู้ลี้ภัย เพราะเขาได้หลบหนีจากดาบจากดาบที่ชักออกจากธนูที่โก่งอยู่และจากสงครามที่ร้ายแรง เพราะองค์เจ้านายตรัสกับข้าพเจ้าดังนี้ว่าศักดิ์ศรีทั้งหมดของคนเคดา จะสิ้นสุดลงภายในปีเดียวตามปีจ้างลูกจ้าง และจำนวนนักธนูที่เหลืออยู่ของนักรบ ของคนเคดา จะมีน้อยเพราะพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลได้ตรัสแล้ว อ่านี่ก็พยากรณ์ถึง อาระเบียด้วยเช่นเดียวกันตรงนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่ อิสยาห์ได้เห็นแล้วก็ได้บันทึกแล้วก็บอกกับ คนของพระองค์แล้วมาถึงเราในวันนี้นะครับที่พระเจ้าให้เราได้อ่านแล้วเกี่ยวกับชีวิตของเรานะเมื่อเราอ่านนี่มันเป็นเรื่องราวที่พยากรณ์เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นพี่น้องครับอ่านดีๆแล้วก็ก็จะเข้าใจเนาะ ว่าแท้ที่จริงแล้วพระธรรมของพระเจ้า กำลังบอกบางสิ่งบางอย่างให้กับเราในส่วนของผมที่ผมอ่านแล้วผมก็ คิดใคร่ครวญดู เฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตของผมอย่างไร ในพระธรรมของพระเจ้า ก็คืออิสยาห์กำลังมองเห็นสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยให้ให้เขาเห็นในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาระเบีย เอโดมหรือบาบิโลนที่เกิดขึ้นและ ในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่า ให้ตั้งคนยาม ให้ตั้งคนยามก็คือคนที่เฝ้าดูเหตุการณ์ต่างๆที่ถูกบันทึกถูกเปิดเผยเนี่ยว่ามันเกิดขึ้น ในพันธสัญญาใหม่พระเยซูก็ได้พยากรณ์ถึงวันหนึ่งที่พระเยซูจะกลับมา ว่าก่อนที่พระเยซูจะกลับมาจะมีเหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวโรคระบาดสงคราม นะครับเกิดขึ้นนะ สิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นจริงจะมีผู้สอนเทียมเท็จเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเยซูจะถูกประกาศออกไปอย่างมากมาย นี่ก็กำลังเกิดขึ้น พี่น้องครับสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเราเป็นคนยามที่พระเจ้าตั้งแล้วก็ให้ ให้ดูสถานการณ์ได้ดูสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นและให้บอกความจริงกับผู้คนว่าเกิดสิ่งนี้แล้วนะ เกิดสิ่งที่พยากรณ์ไว้เกิดสิ่งที่พระเจ้าบอกไว้ว่าก่อนที่พระเยซูจะมาคือ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น เราเป็นคนยามที่ทำงานของพระเจ้า อย่างสัตย์ซื่อเชื่อฟังหรือเปล่า เราเป็นคนยามที่พระเจ้าตั้งขึ้นให้เราทำงานของพระองค์เฝ้าดู เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะในพระธรรมของพระเจ้าว่า รูปเคารพทั้งหลายก็ก็คือความเชื่อหรือหลักเขาเชื่อที่เขาเชื่อแล้วเขาคิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะช่วยเขาได้เนี่ย ไม่สามารถที่จะช่วยเขาได้เลยนะครับนะ รูปเคารพทั้งหลายก็พระทั้งหลายก็ถูกทำลายกลายเป็นชิ้นๆลงบนดิน ไม่สามารถช่วยบาบิโลนอะไรได้เลยเราในเวลานี้ผู้คนจำนวนมากก็ยึดถือสิ่งที่เขามองเห็น นะครับ สิ่งที่เป็น หลักยึดต่างๆของผู้คน โดยเฉพาะในประเทศของเราในเวลานี้ก็เกิดขึ้นที่เขาคิดว่านั่นคือทางยึดทางเดียวที่เขายึดแล้วก็เขายึดถือปฏิบัติแต่ในเวลานี้ ก็สั่นสะเทือนพระเจ้ากำลังแทรกแซงแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในประเทศของเราในวงการศาสนาในวงการการเมือง พี่น้องนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เราทั้งหลายผู้เชื่อจะต้องลุกขึ้นแล้วก็ประกาศกับผู้คนว่า พระเจ้ากำลังเปิดเผยแล้วก็แทรกแซงว่าสิ่งที่ยึดถือนั้น ไม่ได้เป็น สิ่งที่สามารถที่จะยึดถือได้ตลอดไปพระเยซูคือความจริงที่เราจะต้องเป็นคนยำแล้วก็ประกาศให้กับผู้คนได้รู้ว่าพระเยซูเป็นคำตอบพระเยซูเท่านั้นที่ทำให้ผู้คนได้พบกับสันติสุขแท้ได้พบกับชีวิตที่หลุดพ้น พี่น้องเราเป็นคนยามที่ประกาศในสิ่งที่เรามองเห็นไหม ในเวลานี้เราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้เห็นความจริงในพระเยซูคริสต์และเราประกาศแล้วก็บอกกับคนเหล่านั้นไหม พี่น้องนี่คือสิ่งที่ผมก็ อ่านแล้วก็ ถามตัวเองนะ พระเจ้าให้เราเป็นคนยามเราเป็นคนยามที่ทำงานของพระองค์อย่างสัตย์ซื่อเชื่อฟัง หรือเปล่า นะครับ มาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้าเนาะคุณได้ทำหน้าที่คนยามอย่างไรบ้าง เราเราได้ทำหน้าที่คนยามอย่างไรบ้างนะครับ ผมก็ถามตัวผมเองคุณทำได้ทำหน้าที่คนยามอย่างไรบ้าง นี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องตอบ อ่านพระธรรมของพระเจ้าทุกครั้ง ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราที่เราจะตั้งคำถามแล้วก็หาคำตอบให้ได้ว่า พระเจ้ากำลังเปิดเผย อะไรให้กับเราในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะ อะไรคือสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ นะครับ ถ้าเราดูเผินๆมันไม่เกี่ยวข้องอะไรชีวิตของเราเลยมันเกี่ยวข้องกับบาบิโลนมันเป็นข้องกับเอโดมอาระเบียซึ่งมันเป็น เรื่องที่ นานมาแล้วแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆมันก็ล่มสลายแล้วก็เกิดขึ้นแล้วนะคำพยากรณ์เหล่านั้นนะครับแต่ในชีวิตของเราในปัจจุบันคือพันธสัญญาใหม่แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับเราพี่น้องพระเจ้าให้เราเป็นคนยามคำถามก็คือเราทำหน้าที่คนยามอย่างไรบ้างในเวลานี้ เราปประกาศความจริงของพระเยซูออกไป หรือเปล่าเราเป็นคนยามที่เห็นเหตุการณ์ต่างๆแล้วเรานิ่งเฉยหรือว่าเราพูดออกไป เราเป็นคนยามที่เห็นสิ่งร้ายเกิดขึ้น แล้วเพิกเฉยหรือเปล่า นะ ศัตรูกำลังเข้ามาเหตุการณ์ร้ายกำลังเข้ามาเป็นคนยามที่เฝ้าดูเฉยๆไม่ได้ทำอะไร แต่พระธรรมของพระเจ้าบอกว่าให้เราเป่าประกาศความจริงที่เราเห็นนั้นออกไป พี่น้องเราเห็นความรักของพระเยซูไหมเราเห็นความจริงในพระเยซูไหมเราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเยซูไหมในชีวิตของเราที่เราเห็นก็ประกาศออกไปบอกออกไปนะครับ เนาะ ผมก็ถามตัวเองแล้วผมเป็นคนยามอย่างไรบ้างนะ ผมก็ สามารถที่จะอธิบายแล้วก็บอกได้ว่าผมทำหน้าที่ในส่วนที่ผมทำนั่นก็คือประกาศข่าวประเสริฐออกไปความจริงนี้ออกไปให้กับผู้คนนะ เดินทางไปที่หมู่บ้านหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่เนาะอำเภอเชียงดาว บ้านป่าเศร้า นะผู้คนในหมู่บ้านนี้ นะแต่เดิมเนี่ยไม่มีคริสเตียนเลย นะครับ นะเคยได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระเยซูแต่ว่าเขาก็สับสนนะนะเขาไม่เข้าใจแต่ที่ผ่านมาก็ไปที่นั่นแล้วก็ ไปประกาศความจริงของพระเยซูว่าพระเยซูคือพระผู้ช่วยรอดพระเยซูคือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกเป็นทางที่จะทำไปสู่แผ่นดินสวรรค์พวกเขาต้องการพระเยซู พี่น้องชาวบ้านหลายคนแล้วก็มา ฟังเรื่องราวของพระเยซูแล้วก็อธิษฐานต้อนรับพระเยซูตอนนี้ที่นั่นมีสิบคนแล้ว และเราก็ให้คนที่เราอบรมเนี่ยไปทำหน้าที่ดูแลเลี้ยงดูต่อไปเพื่อที่จะเริ่มต้นนะเป็นคริสตจักรบ้านในหมู่บ้านนั้น นี่คือสิ่งที่ ผมก็ต้อง ตอบคำถามนี้ว่าผมเป็นคนยามที่ประกาศความจริงของพระเยซูออกไปไหม ผมก็ทำในระดับหนึ่งเนาะแต่ยังต้องทำอีกเยอะ แต่ทุกที่ทุกแห่งไม่ว่าจะ ผ่านทางคลื่นวิทยุผ่านทางโซเชียลเราเป็นคนยามที่ประกาศความจริงออกไปพูดความจริงออกไปแล้วก็ฝึกอบรมแล้วก็ทำเพื่อที่จะมีคนงานของพระเจ้าขยายแล้วก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้น เอเมนไหมครับขอพระเจ้านำเรานะจะเป็นคนยามที่สัตย์ซื่อได้อย่างไร เราจะเป็นคนยามที่เสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่เริ่มต้นจนสุดท้าย จนวันที่จากโลกนี้ไปจนถึงวันที่พระเยซูเสด็จกลับมา เราจะเป็นสัตว์คนสัตย์ซื่อถึงเวลานั้นได้อย่างไร พี่น้องเราต้องพึ่งพระเจ้าทุกๆวัน วันนี้เรา ลุกขึ้นประกาศเรื่องราวของพระองค์เราประกาศความจริงของพระองค์เราเป็นคนยามที่เห็นเรื่องร้ายเห็นเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะพี่น้องที่เผชิญกับความยากลำบากเนาะ เราประกาศออกไปแต่วันหนึ่งเมื่อ เวลาผ่านไป เราอาจจะถูกโจมตีถูกต่อสู้แล้วก็พ่ายแพ้การทดลองแล้วก็ล้มลงในบาปก็ได้ ถูกไหมครับ ในขณะที่เรายังมีลมหายใจมีชีวิตอยู่เราต้องพึ่งพระเจ้าเท่านั้นในการที่จะทำหน้าที่คนยาม พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งพระเยซูคริสต์เท่านั้นเราไม่สามารถพึ่งกำลังหรือเนื้อหนังของเราเองได้ ทุกๆวันอธิษฐานพึ่งพระเจ้า ทุกๆวันพึ่งฤทธานุภาพของพระองค์ในการที่จะทำหน้าที่เป็นคนยาม เอเมนนะครับแล้วเราก็จะเป็นคนยามที่สัตย์ซื่อเหมือนกับที่พระเยซูผู้ทรงถ่อมตัวลงแล้วก็สัตย์ซื่อเชื่อฟังพระเจ้าพระบิดาจนถึงความมรณะที่กางเขนเราจะพึ่งพระองค์ เชื่อในพระเยซูแล้วก็ให้พระองค์ทรงนำเราเอเมนจะบอกคนรอบข้างให้มาหาพระเยซูคริสต์เพื่อจะปลอดภัยได้อย่างไร พี่น้องครับเราเป็นคนยามที่ประกาศความจริงแล้วก็บอกกับคนรอบข้างคนอื่นๆให้มารู้จักกับพระเยซูมาเชื่อในพระเยซูเพราะว่าอันตรายกำลังเข้ามายาเสพติดมานะ เหตุการณ์ที่ไม่ดีสิ่งของมึนเมานะคนติดเหล้าติดยาติด ให้ปลอดภัยหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นซึ่งอันตรายเนี่ยเราจะบอกคนเหล่านั้นให้มาเชื่อในพระเยซู พี่น้องครับเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย นะแต่สิ่งที่เราทำได้ในเวลานี้ก็คือ เราเป็นคนยามที่สัตย์ซื่อในการประกาศต่อไปสัตย์ซื่อในการบอกความจริงนั้นต่อไป บอกอย่างมีความสุขชื่นชมยินดีพี่น้องครับ นะ วันหนึ่งเมื่อเขาเห็นชีวิตของเราโอ้ทำไม คนอื่นเขาเพิกเฉยนะเราไปบอกกับคนติดเหล้าติดยาเขาก็หัวเราะเขาก็ว่าเขาก็ด่าเราเขาก็เยาะเย้ยเราแต่ทำไมเรายังพูดเรื่องเราพระเยซูแล้วก็ประกาศความจริงและชีวิตของเราก็ราบรื่นแล้วก็ชีวิตของเราก็มีความสุขชื่นชมยินดีนะ เขาก็จะเห็นชีวิตของเรา แล้วเราก็บอกเขาว่านี่แหละคือสันติสุขที่พระเยซูคริสต์ให้กับเรานะ นี่คือชีวิตที่พระเยซูประทานให้กับเรานะเล่าให้ฟังนะวันที่เราไปที่บ้านแม่ป่าเศร้านะ บ้านแม่ป่าเศร้าไม่ใช่ว่าโศกเศร้าเนาะเป็นต้นเศร้าเนาะเป็นต้นชนิดหนึ่งเป็นไม้ชนิดหนึ่งที่อยู่ในนั้นเป็นป่าเนี่ยเขาเรียกว่าน่าจะมีต้นเศร้าเนี่ยเยอะก็เรียกว่าบ้านแม่ป่าเศร้าแล้วก็ ผู้คนที่นั่นเนาะอายุ เราไปประกาศกับคนที่เป็นผู้ผู้สูงอายุประมาณ หกเจ็ดสิบปีเนาะประมาณนี้แหละ เจ็ดสิบกว่าปี เจ็ดสิบนะหกสิบเก้าปี เจ็ดสิบปีอ่ะประมาณนี้แหละอายุของเขานะแต่เขาก็ดูหน้าตาแก่มากแล้วก็ทรุดโทรมมากร่างกาย ทรุดโทรมมากเลย แล้วก็เมื่อเขาเห็นพวกเราไปประกาศแล้วก็บอกเรื่องราวพระเยซูด้วยความชื่นชมยินดีนะครับเขาก็ถามพวกเรา นะ ว่าอายุเท่าไหร่ พี่น้องครับผมพาพี่สาวไปด้วยพี่สาวก็ถูกฝึกให้ประกาศเรื่องราวพระเยซูเขาก็ไปประกาศนะพี่สาวผมก็หกสิบห้าปีนะครับ แล้วผมก็ใกล้ๆจะหกสิบปี แล้วพวกเขาก็บอกว่าโอ้ทำไมหน้าตายังหนุ่มยังสาวอยู่เลยไม่คิดว่าจะมีอายุเยอะเราก็บอกว่านี่แหละคือสันติสุขนะนี่คือการที่เราประกาศเรื่องราวพระเยซูแล้วพระองค์ทรงให้มีชีวิตที่มีสันติสุขแล้วก็ชื่นชมยินดีนะเป็นหนุ่มเป็นสาวยาวๆเลยเนี่ยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเรามีความสุขเราก็สันติสุขมากนะพี่น้องเมื่อคนเขาเห็นชีวิตของเราที่มีสันติสุขในการประกาศเรื่องราวพระเยซูประกาศความจริงของพระองค์วันหนึ่งเขาก็จะเปิดใจ เมื่อเขาเปิดใจเขาฟังเรื่องราวพระเยซูนะเมื่อเราบอกว่านี่แหละคือสันติสุขที่พระเยซูให้กับเราเขาต้องการเขาเปิดใจเขาก็ จะมีพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตของเขาและเขาก็จะปลอดภัยจากสิ่งที่จะโจมตีชีวิตของเขานะ อบายมุขทั้งหลายสิ่งเสื่อมทรามทั้งหลายยาเสพติดทั้งหลายนะคำมึนเมาทั้งหลายและมีสันติสุขในพระเยซูด้วยเช่นกันและเขาก็จะเป็นคนหนึ่งที่จะเป็นคนยามที่สัตย์ซื่อประกาศเรื่องราวความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันเอเมนไหมครับเราใช้เวลานี้อธิษฐานกับพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดในวันนี้ที่สอนเราและอะไรคือ สิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตามข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้าในเช้าวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเคลื่อนเราแล้วก็นำเราที่จะเป็นคนยามที่สัตย์ซื่อเชื่อฟังแล้วก็ประกาศความจริงในสิ่งที่เราเห็นที่พระองค์เปิดเผยให้กับเรากับผู้คนมากมายได้รู้จักกับพระองค์ได้เชื่อแล้วก็วางใจในพระองค์แล้วก็ได้มาเป็นคนยามของพระองค์ เพิ่มเข้ามาพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพี่น้องทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยการแชร์ออกไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป